ครัวอ่าวคุ้งกระเบนนะครับผมมีที่พักด้วยนะ ตกหมึกข้างหลังนี่ก็ได้นะครับผม ที่พัก2 คนคนละ400ครับผมเป็น800เนาะ ว้าว มีตกหมึกด้วยตอนเย็นน่ะตกได้เลยนี่ตกตรงนี้เลย พี่เขาเพิ่งเอาลงมานะ ยังพังงาบพังงาบอยู่เลยปลาฉลามครับผม ว้าว สดมากอะ ผัดกะเพราผัดฉ่าเนาะ ว้าว เจ๋งอะ ผัดขิงเนาะหลามขีนวลครับผม เฮ้ย นี่อันนี้หมึกช็อตครับผม ไม่ใช่ปลาช็อตนะหมึกช็อต อันนี้ปูม้าโอ้ อะไรเนี่ยมีปูม้า นี่วันนี้เสร็จเราตัวไหนดี อันนี้หมึกกระดองนะ อันนี้หมึกกระดอง นี่ส่วนเรานี่เราจะกินตัวนี้ วันนี้เอาตัวนี้แล้วกัน ซาชิมิ เรียบร้อยครับผมโอ้โหหมึกมาแล้วหมึกมาแล้ว ครับ ว้าบร้องไห้โอ้ย นี่ครับผมโอ้โห ไม่ใช่มีแค่ที่ชนนะที่จันก็มีครับผม ป๊าบเข้าไป ซาซิมิใส่ปิ้ง อันนี้กินไม่ได้เหรอพี่
อ๋ออันนี้ได้แต่เขาจะมีน้ำดำอะครับเนี่ย
อะไร อันนี้หมึกอะไรครับ
อันนี้หมึกหอมครับ
หมึกหอมนะครับผม หมึกกล้วยไอ้หมึกไอ้กระดองนี่เขาไม่กินกันเนาะ
เขาก็กินครับ
หรอ
แต่เขาส่วนมากจะต้มส้มอะครับต้มส้มมะกำเลย
อ๋อจ้ะจ้ะ นี่เชฟเราครับผม ป๊าบ อ๋อตัวมันก็เหลือไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
ครับตัวใหญ่ไม่เยอะครับ
ใช้ โอ้นี่เนื้อยังเด้งๆอยู่เลยครับผม ยังดุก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 อยู่เลยนี่นี่นี่เนื้อมันเด้งนะว้าวเสร็จแล้วครับนี่โอ้ย ใส่ติ๊งๆเลยนี่นี่นี่ดุบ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 ครับ นี่เลยหมึกซาซิมิเนาะ เฮ้ยเฮ้ยขยับอันนี้เห็นไหม นะ นุ่มเลย อร่อย จะกินลูกตาก็เกรงใจครับผมดู เฮ้ยลูก เฮ้ยล่วง นี่ครับมันยังดิ้นได้อยู่เลยอ่ะโอเค เนี่ยเม็ดสีมันค่อยๆขยับอ่ะ นี่ผมให้ดูเม็ดสีนะ เนี่ยเม็ดสีเห็นไหม เห็นไหม ดูนะ เม็ดสีมันขยับได้ครับผม นี่เม็ดสีขยับได้ปิ๊ดจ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 ิ๊ดหาดคุ้งวิมานครับผม จอดรถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าทีเด็ดเราคืออะไรนะไป นี่โห หมึกแดดเดียวครับผมป้าจันครับผมโอเค
ครับ
ว้าววันนี้ตัว มี 170 130 120ตัวไหนอร่อยสุด
ร้อย ตัวเนี้ยเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
ตัวใหญ่เหรอเอามาตัวหนึ่งกินร้านนี้ประจำ
ครับ
ว้าวหมึกแล้วครับผม4 ขีดครับผมวันนี้โดยประมาณเนาะ เป็นหมึกอะไรครับเนี่ยหมึกหอม
หมึกหอมครับ
หอม
เดี๋ยวแต่งพ่อก่อน
ใช่ใช่หาดคุ้งวิมานครับผม ชุมนุมของปลาหมึกแดดเดียวครับผมมาทีไรต้องกินครับผมถ้าใครไม่กินมาไม่ถึงจันทบุรีนะ
ครับ
มีที่นี่ที่เดียวนะหาดคุ้งวิมานเนาะพี่เนาะครับผมไม่ทราบพี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อแก๋งครับ
คุณเก๋งครับผมนี่ร้านหัวมุมเลยครับผมหัวมุมป้ายเลยนะพี่เก๋งเมื่อก่อนผมเห็นพี่อยู่คนเดียวอะแล้วตอนนี้ทำไมเต็มไปหมดเลยข้างหลังอะ
ไม่รู้ครับเขามาจากไหนก็ไม่รู้
มาจากตรงนู้นป่ะใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อเขาตรงนู้นเขาไม่ให้ขายแล้วเหรอครับหน้าหาด
ก็มันไม่มีที่จอดรถนะฮะ
อ๋อตอนนี้มีเพื่อนบ้านเต็มเลย
อ่า
เราต้องปิ้งกี่นาทีครับพี่
ก็ไฟอ่อนๆหน่อยก็ประมาณ5 ทีเดี๋ยวก็ได้แล้วครับ
ไซส์4 ขีดนะประมาณ5 นาทีพอเนาะ
อ่า ไฟแรงหน่อยก็เร็วหน่อยแต่ผมย่างไฟอ่อน
อันนี้เด็ด ครับเริ่มเหลืองแล้วครับผม อันนี้เป็นแดดเดียวเนาะ ตัวเล็กกับตัวใหญ่อันไหนอร่อยกว่ากันพี่
ตัวใหญ่อะเนื้อมันจะหนาหน่อยจะได้เนื้อหน่อยตัวใหญ่
อ๋อ
ตัวเล็กย่างแล้วมันจะหดมั่งก็เนื้อมันบาง
ครับนี่ครับผมกินปลาหมึกหาดคุ้งวิมานครับผมวิวครับผม ร้านเพียบเลยครับผมเป็นแถวเลย วัดกันที่น้ำจิ้มแล้วครับผม <laughs> หมึกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
หมึกมาจากที่เดียวกันครับผมแต่ว่าวัดกันที่น้ำจิ้มแล้วครับผมแล้ว ได้แล้วครับผมของเราโอ้โห
เราการบ้าน
นี่
อ๋อ
อ่านอะไรวะ
ว้าว
เราไม่ได้มีเทียนใช่ไหม
กำลังนุ่มๆเลยครับผม
อ่านภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเพิร์ดมันยัง ทำอะไรอ่ะมีเบอร์เปล่า 20 ความ
น้ำจิ้มนี่มีน้ำจิ้มหวานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับ
โอ้โหครับผมขอบคุณครับผมนี่ ผมนั่งรับประทาน นี่โอ้ หอมมากครับผม หอมมาก ใครมาที่หาดคุ้งวิมานต้องมาชิม ปลาหมึกแดดเดียวครับ อันนี้ ไม่ใช่ข้าวเหนียวไม่ใช่ห่อหมกแต่เป็นไข่ปลาหมึกย่างครับผม ไข่ปลาหมึกของหมึกอันนี้เลยเนาะ
หมึกอันนี้ค่ะหมึกแดดเดียวแต่หมึกหอม
หมึกหอมใช่ไหมครับ อ๋อ ว้าว เป็นไงล่ะ3 ห่อ 50ครับผมนะเขาทำมาเรียบร้อยแล้วเป็นห่ออย่างนี้นะครับผม นี่เป็นห่อนี้ ร้านเจ๊ม่วยนี่ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเขาให้ เฮ้ยปั๊บ โอเค
ราดน้ำจิ้มเลยนะ
ครับนิดเดียวพอครับโอเคขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเอาผสมหวานนิดนึง
อ๋อได้ครับ เอาที่แม่ค้าว่าอร่อยอ่ะ
ค่ะเอาเลยค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับผม นี่ครับ ขอบคุณครับ ว้าวนี่ ไข่ปลาหมึกย่างครับผม ลักษณะจะเป็นเหมือน อะไรสักอย่างเนี่ย นี่ครับ เด้ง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 เลย เด้งเด้งเลยนะ ดีงาม ปลาหมึกที่นี่จะไม่เค็มนะจะออกแบบหวานๆแบบสดๆมันจะไม่เหมือนกับที่เราแช่แข็งฟรีซไปที่เรากินตามต่างจังหวัดขึ้นจากทะเลที่นี่แล้วก็มาตากแดดแล้วก็มาลุยกันเลย รสชาติดีมากครับผม กรอบ นุ่ม กลิ่นดีมาก ละมุนมากครับผม มีมดด้วย อร่อยมาก อยู่วิวน้ำครับผม กินเสร็จวันนี้ไม่ต้องกินอันนั้นแล้วนะไปกินปูแทนนะ